สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 3 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 24,106 ราย รักษาหายแล้ว 23,938 ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ 110 รายค่ะ โดยในเขตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 2 ราย และอำเภอทับสแก 1 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1,740 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,354,158 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 2,425 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 32 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 9,491 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชาวบ้านทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเกิดเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ที่วัดหนองแขม อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและประชาชน ร่วมทำบุญถวายเพลพระเนื่องในวันเกิดเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีมีวัดรายล้อมรอบชุมชนทุกพื้นที่ ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่มีวัดใกล้บ้านสะดวกในการเดินทาง เพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในห้วงเดือนเข้าพรรษา ยึดมั่นในหลักศาสนาที่จะช่วยหล่อหลอมจิตใจ และสำหรับผู้ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนาอาจถือศีลแปด เพื่อร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาน้อมนำศรัทธาแห่งบุญ ชวนคนเพชรชาวพุทธเข้าวัดเสริมสร้างความสุขทางจิตใจ ช่วยให้มีสมาธิในการทำงานอย่างราบรื่น โดยเฉพาะวันนี้ถือเป็นวันดีที่ได้ร่วมกับประชาชนถวายเพลพระ เนื่องในวันคล้ายวันครบรอบ 61 ปี พระครูวินิตสมณการเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี วัดหัวหินจัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันบุพการีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อนาคค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดหัวหิน อำเภอหัวหิน พระครูพิสุทธิ์ภาวนาพิธาน เจ้าคณะตำบลหัวหิน เขต 1 เจ้าอาวาสวัดหัวหิน ได้จัดงานวันบุพการีขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวันครบรอบการมรณภาพของหลวงพ่อนาคปุญญนาโค หรือพระครูวิริยาธิการีเจ้าอาวาสวัดหัวหินองค์แรก ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพร้อมทั้งอดีตเจ้าอาวาสวัดหัวหินทุกรูป โดยมีพระราชสุทธิโมรีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารพระอารามหลวง เป็นประธานสวดเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหินเจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตและพระสมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินและอำเภอต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรีและกรุงเทพมหานคร รวม 64 รูปร่วมประกอบพิธี มีนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหินเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายไพโรจน์มากหมู่อดีตรองนายกเทศมนตรีและภรรยา จุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อนาค มีนางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายศิลพันธ์กมลปาโมทนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาล รวมทั้งคณะเจ้าภาพ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและประชาชนชาวหัวหินร่วมในพิธี พร้อมกันนี้ผู้ใจบุญต่างนำอาหารคาวหวานนานาชนิด ข้าวสารไข่ไก่ ร่วมออกโรงทานมาแจกจ่ายให้ประชาชนที่ร่วมงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินค่ะ ที่ค่ายลูกเสือศรีเจริญแคมป์อำเภอหัวหิน นางนันทนิตตีเทพผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน จัดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ได้รับเกียรติจากนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิด มีนายสรรเพชรตีเทพอัยการพิเศษฝ่ายคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายภาค 7 นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน พระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลเขต 2 เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็ก นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางสุมาเหมทัศน์รองผู้อำนวยการสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้อำนวยการและผู้จัดการค่ายลูกเสือศรีเจริญแคมป์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติ หัวหน้าส่วนราชการ และอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิด มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ที่อยู่ในระบบงานคุมประพฤติจำนวน 80 คนเข้าร่วมการอบรม โดยมีแผนการจัดโครงการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินจำนวน 2 รุ่น มีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 100 คน วัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ภายใต้การบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน เพื่อดูแลผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบงานคุมประพฤติให้เข้าถึงการบำบัดรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบงานคุมประพฤติเกิดแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสม สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้อย่างมีคุณค่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดงานรวมใจพัก10รักสิ่งแวดล้อมค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม 2565 เวลา 6:45 น.ที่บริเวณสนามพักรันสามระยอดหมู่ที่ 5 บ้านหัวตาลแถวตำบลสามระยอด อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรวมใจพัก10รักสิ่งแวดล้อม มีนายไพศาลช่อปกานายอำเภอสามระยอด นายทิติเนตรสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามระยอด ร่วมด้วยชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบลสามระยอด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เจ้าหน้าที่กีฬาอำเภอสามระยอด สมาชิกพรรครันหาดสามระยอดและประชาชนทั่วไป โดยมีนายสิทธิศักดิ์น้อยผลเพชร กำนันตำบลสามระยอดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน กำนันตำบลไร่เก่าอ่านรายงาน และประธานทำพิธีเปิดและมอบต้นรวงผึ้งให้กับตัวแทนจากวัดในพื้นที่โรงเรียนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามระยอดรวม 13 ต้น เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง เสร็จแล้วได้ไปที่จุดปล่อยตัวและได้ร่วมวิ่งกับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม ไปตามเส้นทางถนนเลียบชายหาดรวมระยะทาง 5 กิโลเมตร หลังจากนั้นได้ร่วมปลูกต้นรวงผึ้งพันไม้ประจำรัชกาลที่ 10 จำนวน 2 ต้น พร้อมกับท่านนายอำเภอสามระยอดและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามระยอด ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติหน้าหาดสามระยอด สำหรับกิจกรรมน้อมใจพัก10รักสิ่งแวดล้อม ที่พักรันไทยแลนด์โดยสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมพละศึกษา และสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 เพื่อทำความดีเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลเปิดการแข่งขันการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลาภายใต้แนวคิดเสน่ห์ท้องถิ่นฟินไม่รู้จบค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกาที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นภาพร นาคพิมพ์ รองอธิการบดีวิทยาเขตวังไกลกังวล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลาภายใต้แนวคิดเสน่ห์ท้องถิ่นฟินไม่รู้จบ โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับชาติครั้งที่ 4 จัดโดยความตั้งใจของนักศึกษาสาขาวิชาการจัดประชุมและนิทรรศการชั้นปีที่ 3 โดยมีดร.ธนิชาชัยชัชวาลประทีปรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวกล่าวรายงาน มีนายธีรยุทธสุขรากผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์และคณะกรรมการบาร์เทนเดอร์ร่วมในพิธีเปิด ได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ศูนย์การจำหน่ายสินค้าโอท็อปร้านหนูจวบหัวหิน ในการจัดการแข่งขันการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลา ถือได้ว่าเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนกับการให้บริการทางวิชาการ ที่เป็นพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัย โดยการจัดกิจกรรมการแข่งขันการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลาในครั้งนี้ มีความเป็นมุ่งหวังให้บุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้เพิ่มพูนทักษะ และสร้างเสริมประสบการณ์วิชาชีพด้านการผสมเครื่องดื่ม การแข่งขันการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลาถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรด้านการท่องเที่ยว รองรับการเปิดประเทศ ซึ่งจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ในประเภทเยาวชนระดับอุดมศึกษาหรืออาชีวศึกษาวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เป็นพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในการแข่งขันประเภทเยาวชนทั่วไประดับมืออาชีพ ชิงเงินรางวัลและถ้วยรางวัลรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 6,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตร รางวัลที่ 2 ได้รับเงินรางวัล 4,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตร และรางวัลที่ 3 ได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันประเภทเยาวชนทั่วไประดับมืออาชีพ 13 คน หลังจบพิธีเปิดการแข่งขันจัดให้มีการแสดงบาร์เทนเดอร์ชุดพิเศษจากนายกิติศักดิ์ชื่นสกุลอดีตแชมป์บาร์เทนเดอร์ประเทศไทย แชมป์บาร์เทนเดอร์สมุย 3 ปีซ้อน และแชมป์หัวหินชะอำ 3 ปี ที่ได้มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมงานในปีนี้อย่างสนุกสนานอีกด้วย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพบปูเจ้าฟ้าหายากออกมาหากินให้นักท่องเที่ยวยลโฉมค่ะ วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นายสมเจต จันทนา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ประจำแหล่งท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่ง ได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบนเขาพะเนินทุ่งว่า พบปูมีลักษณะสีสันสวยงามแปลกตาจำนวนหลายตัว เดินออกมาหากินบริเวณจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง ก่อนถ่ายรูปเก็บไว้เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบ พบเป็นปูเจ้าฟ้าที่พบหาได้ยากในประเทศไทย มี 3 แห่งที่สามารถพบเห็นได้ และปัจจุบันพบเห็นได้ยากจึงถ่ายรูปเก็บไว้ การพบปูเจ้าฟ้านั้นบ่งชี้ว่าพื้นป่ามรดกโลกแก่งกระจานมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับปูเจ้าฟ้าเป็นปูน้ำตกที่มีสีสันสวยงาม กระดองและก้ามทั้งสองข้างเป็นสีขาว ขาเดินทั้งสี่คู่เบ้าตาบริเวณปากเป็นสีม่วงดำ มีลักษณะป้องท้องอวัยวะเพศผู้คู่ที่ 1 ต่างจากปูชนิดอื่น เมื่อโตเต็มที่ความกว้างของกระดองประมาณ 9-25 มิลลิเมตร พบอยู่จำกัดบริเวณน้ำตกแถบภาคตะวันตกของไทย เช่นน้ำตกที่เขาพะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี น้ำตกห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และน้ำตกหงาวจังหวัดระยอง ได้รับพระราชทานพระราชาชื่อพระนามาภิไธยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จกรมพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นชื่อปูชนิดนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินมา ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2531 จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันปูเจ้าฟ้าพบเห็นได้ยากมาก และยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2535 หากนักท่องเที่ยวพบเห็นควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจะปิดการท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่งในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ เพื่อให้ธรรมชาติได้กลับมาฟื้นฟูระยะเวลา 3 เดือน และจะเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้งวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 งูเหลือมยาว 4 เมตรนอนขดอยู่ในบ้านนกนางแอ่นค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 ศูนย์วิทยุกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูเหลือมนอนขดอยู่บนชั้น 2 ของบ้านนกนางแอ่น หน้าที่ว่าการอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงส่งเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์จับงูออกตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นตึกแถว 3 ชั้นที่ดัดแปลงมาเป็นบ้านเลี้ยงนกนางแอ่นเลขที่ 190/37 หมู่ 7 ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเจ้าหน้าที่เปิดประตูรออยู่และพาขึ้นไปยันชั้น 2 พบมีเก้าอี้พลาสติกสีเขียวอยู่ตัวหนึ่งตั้งอยู่ ที่ใต้เก้าอี้มีงูเหลือมขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่ส่ายหัวไปมาตามแสงไฟที่คนส่องไป ทางกู้ภัยจึงได้ใช้อุปกรณ์คีบจับไปที่คอของงูตัวดังกล่าว ส่วนอีกคนก็ช่วยจับยึดที่หางของงูไว้ ด้วยความใหญ่ของงูสามารถดิ้นจนหลุดออกจากที่คีบและพยายามเลื้อยหนีลงบันไดได้ แต่กู้ภัยคนที่จับส่วนหางก็พยายามยื้อเอาไว้ จนสามารถจับส่วนหัวได้อีกครั้ง จึงนำลงมาด้านล่างพบว่างูเหลือมตัวดังกล่าวมีความยาวเกือบ 4 เมตร น้ำหนักกว่า 30 กิโลกรัม ลำตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ คาดว่างูตัวดังกล่าวน่าจะเลื้อยเข้าทางช่องลม อาศัยอยู่ในบ้านนกและแอบย่องกินนกนางแอ่นที่เข้ามาทำรังเป็นอาหารนานหลายวัน เนื่องจากทางเจ้าของไม่ค่อยได้เข้ามาดูนานนับเดือนแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ทำการจับงูใส่กระสอบ เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในป่าพื้นที่ห่างไกลจากชุมชนต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึง cabletv หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ